ริ่มมาปุ๊บก็เปิดกาชาได้เลยนะครับผม ไฟโลกัน โอ้ยติดกระแทกไปถึงตัวข้างหลังครับ นี่ ไปสุ่มกาชามาฟรีครับ10ใบนะ ไปดูครับได้อะไรเอ่ย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม That Time I Got Reincarnated as a Slime นะครับ ก็คือเกมนี้เป็นเกมที่มาจากอนิเมะชื่อดังเลยนะหรือชื่อภาษาไทยนะครับ เกิดใหม่ทั้งทีนะครับ ก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้วครับในรูปแบบของเกมโทรศัพท์มือถือนะครับนี่ โอเคเราเข้าไปลองเล่นกันเลยนะครับ การล็อกอินง่ายครับสามารถ
悪いスライムじゃないよ。
ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า เมลก็ได้นะครับผม แล้วก็กดซ่อนตรงนี้นะครับ เป็นเกมแนว RPG Turn Based นะครับ
伝説の英雄。お前、ほんとにいい奴らじゃないか。
เข้าถึงฉากการต่อสู้นะครับ นี่ครับเรา สามารถเลือกโจมตีได้นะครับ ไปครับโอ้โห skill แอนิเมะอย่างเท่ จะมีพลังลูกบอลไฟนะครับที่ใช้ skill นะครับผม
大丈夫じゃないな。
มาแล้วครับเยมรู้มาแล้ว
安心しろ、イフリートは俺が倒す。
เพลงของเรา นี่ครับใช้พลังงาน2ลูก ใช้ skill กลืนกลิ่น เรียบร้อยครับ
俺は。
ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อตัวละครเรานะครับ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับผม Raccoon โอเค กราฟิกนะครับก็ ปรับได้ 3 ระดับเลยนะฮะ ใช้ระดับกลางแล้วกันครับ
私は静江。お願い。いい。私にこのだからさいい約束義務。ユニークイエス。
โอเคครับ ก็กินชิสุเข้าไปเลย
だけにせ俺しこうしずさん約束したから。おお、俺がスライムに見えるのか。
ตอนนี้กลายเป็น
ま、そうなんだけど。
ร่างของชิสุแล้วนะ ครับ นี่โหมด story ครับ ทำตาม tutorial ไปเลย ใช้พลังงานบนด้านบนนะ เหมือนแบบเป็นพลังงานในการเล่นนะครับ โอเค กด skip ด้านบนได้นะครับ เมื่อ cooldown หมดแล้วนะ ก็กด skip เลย เริ่มต่อสู้ เจอกับโจรป่า ไปครับ โจมตี
くらえ。
ดาบทมิน จุบ
首を洗って待ってろよ。
เรียบร้อย เลเวล2แล้วครับ
何これ。
โอเค skip ต่อไปเป็นกาชานะครับ เริ่มมาปุ๊บก็เปิดกาชาได้เลยนะครับผม เอาครับ ฟรี1ตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ทุกคนต้องได้เนาะ เหมือนแจกฟรีหรือเปล่า มาแล้วครับ
見直した。
ว้าว โอ้โหครับ ได้ชิออนมาเลยนะครับ ตัวแรก แล้วก็เช็ดชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้นะ ไหนครับ เดี๋ยวเรา สามารถเช็คดูเรทได้ไหมอ๋อ มันไม่ให้เช็คครับ เราต้องเล่นตาม story ของเขานะ
おお、俺がスライムに見えるの。
โอเค ไปครับ ด่าน2 มานะครับ เราสามารถจัดตัวใส่ทีมได้เลยนะ ลาก ปุ๊บ เริ่มต่อสู้ครับ เอาไม่ให้เราใช้ตัวอื่นด้วย ให้ใช้ชิออน สัตว์ skill เข้า นี่ถูก เจ้ากอบลินน้อย โอ้โหโดนโจมตีข้างหลังแต่พลังไม่ลดเลย
首を洗って待ってろよ。勝った。
เรียบร้อยครับผม เลเวล3ไปแล้วนะครับ
おいお前ら、
น่าจะวางตัวละครได้5ตัวนะครับผม
話は。
โอเค ไปต่อที่ด่าน3เลยนะครับ
黒幕から出向いてくれるとこう告げよ。
สำหรับคู่ต่อสู้คนต่อไปนะครับก็คือซูน่านะครับ ไปลุยกันเลย โจมตี
お休みになって。
เอ้า ซูน่าได้โจมตีก่อน อุ้ยท่าซากุระสวยมาก อ๋อเป็นบัฟเกราะนั่นเองครับ
首を洗って待ってろよ。こんなに簡単に。
เป็น auto นะครับผม ตอนนี้เปิดระบบ auto ได้แล้ว
リムル様、シュナです。
เราก็ได้ตัวละครมาด้วย
あんなに簡単に。
ปีศาจน้อยขี้อาย ไปครับด่าน4อ๋อ
ここら辺にしないか。そろそろ俺の言い分も聞いてほしいんだが。
ตัวต่อไปน่าจะได้ เป็นนิมารุมาเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับ จัดทีมได้เลยครับตอนต่อสู้นะครับ นี่ครับลากไปเลย โจมตี เป็น auto เลยนะครับ เราสามารถจัดอันดับได้นะครับ ตรงนี้ครับ โดยคลิก เลื่อน นี่ครับ ก็ auto ตอนนี้ยังปรับความเร็วไม่ได้ครับ ต้องผ่านด่าน 1-6 ก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นระบบ auto แล้ว ไปครับ ซูน่า attack ไม่รุนแรงครับ แต่มี buff เกราะ ทีแล้วผมน่าจะเอาตั้งไว้ข้างหน้าเนาะ จะได้ป้องกันได้ ระหว่างต่อสู้ไม่สามารถจัดทีมได้นะครับผม แต่ว่าสามารถจัดลำดับการโจมตีได้นะครับผม เจ้า Baby Orc ของเราเรียบร้อย สลบไปแล้ว
首を洗って待ってろよ。
เฮ้ยมีร่างเงาด้วย ร่างเงาของโซเอะใช่ไหม เลเวลสูงกว่าตัวละครเขาอีก อ๋อ มันไม่ใช่เลเวลนะ มันเป็น พลังงานนะครับ โห รอดไหมเนี่ย โอ้โห
首を洗って待ってろよ。
ต้องเลือกโจมตีแล้วมั้งเนี่ย auto อาจจะไม่รอดนะฮะ ปิด auto ก่อนปิดไงเนี่ย อ๋อ นี่ฮะ คลิกเอาเลยนะ โอเค คลิกให้โจมตี ปุ๊บ นี่ติ ปรับครับ ฟึบ
お休みになって。
อ๋อ เข้าใจนะครับ คือ auto มันเป็นเฉพาะ โจมตีปกตินะครับ แต่ถ้าใช้ skill ก็ต้องคลิก ใช่ไหม อ้าว แย่แล้ว นะครับ ริมารุของเรา ตูม
首を洗って待ってろよ。
โอเค ได้อยู่ เกือบไม่รอด ได้เป็นนิมารุมาร่วมทีมแล้วครับผม
あなた様の配下に加わらせていただきます。
แค่นี้ตัวละครก็ครบแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กาชาเลย แต่ผมว่าถ้าเราจะเอาตัวที่โหดขึ้นไปก็คงต้องมี ตัวที่อยู่ในกาชานะครับ ครับมาแล้ว นี่ก็เป็นสอนการอัพพลังนะครับ เลเวลไปเลย 3 4 ทีเดียวไปเลเวล 7 เลย
おお、俺がスラ
เอาครับ เข้าไปต่อสู้กับแมงมุมนะครับ ก่อนอื่นต้องจัดทีมก่อนนะครับ อ๋อ ต้องเป็นตำแหน่งที่เขาบอกไว้ด้วย ไปครับ โจมตี ยังเร่งความเร็วไม่ได้ ใช้บัฟ ฮึบ ทันนะ ช้าไป
お休みになって。
ไปแล้ว
首を洗って待ってろよ。
โจมตีเลย เอาครับ ซีออนโจมตีไปแล้ว มันเป็นคอมโบด้วยนะครับ ริมารุของเรา โจมตี พลังงานหมดครับ โจมตีไม่ได้ โอ้ เบนิมารุ มาแล้ว ท่าไม้ตายของเขา ไฟโลกัน โอ้ย ติดกระแทกไปถึงตัวข้างหลังครับ
悔やみ続けるがいい。
มาถึงด่านบอสแล้วนะครับตอนนี้
決めたのか？
オーガの落ち着けや
その
昨夜の申し出、承りました。あなた様の配下、加わらせていただきます。
เอาครับทีนี้มาเจอ ฮาคุโระนะครับเป็น ยอด นักดาบซามูไรนะครับผม ไปครับ ใช้บัฟ
今日の晩飯はトカゲに決定っす。お休みになって。
มาครับ ฟันเข้าไป ฟันข้างหน้าทะลุถึงข้างหลัง ตูม เอาทั้งทีมเลยนี่ครับ
首を洗って待ってろよ。
มาแล้วครับได้พลังมาแล้ว นี่เฮ้ย ไปช้าไม่ได้นะครับขอจะใช้ skill ก่อน เอาแล้วครับ
トカゲに決定っす。
เอาโจมตีเลยเบนนิมารุ ไฟโลกัน ตุ้ม เรียบร้อยครับ ติดเอฟเฟกต์ไฟซ้อนนะครับ2 ครั้ง ไปที่เลเวล6แล้วครับ
今は進化。
リムル様、シュナです。
ตอนนี้ยูมารุน่าจะทำการอัปเกรดนะครับ วิวัฒนาการให้แต่ตัวละครแล้วหรือเปล่า ไม่ได้ดูโหมด story ครับข้ามไปเลย เอาครับ ไปต่อกันที่ด่าน อะไรอ๋อยังไม่ไปด่านอื่นนะ รับรางวัล เกมนี้ถือมี
俺がスライムに見えるのか。
tutorial ที่ยาวเลยนะครับผม กะสอนว่าเราเล่นเป็น อ๋อ ให้ ไปสุ่มกาชามาฟรีครับ 10 ใบนะ ไปดูครับได้อะไรเอ่ย ตรงเนี้ยผมว่าได้ไม่เหมือนกันละสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครที่ไม่เหมือน แตกต่างจากนี้นะ ก็สามารถเล่นแล้วก็ reset เวลาเล่นก็ประมาณนี้ครับ ใช้เวลาประมาณเกือบ 20 นาทีนะครับ ต่อหนึ่งการ reset
だってね、命張って冒険者やってるんです。
มาครับ ได้ตัวเดียว อ๋อ ได้2ตัว ได้ A 2ตัวนะครับ ก็ โอ้โห เดี๋ยวเราลองมาดูเรทของตู้ดีกว่านะครับ ของระดับสูงสุดอยู่ที่ ตัวระดับ SS นะครับ ก็คือ 0.25% โอ้โห คือจะเป็นร่างอัปเกรดนะครับ ใช่ไหม นี่ครับ ตัวระดับ S เนี่ยจะเป็นร่างอัปเกรด ของ แต่ละตัวละคร โอเคสำหรับตู้กาชานะ ก็มีแค่ตู้เดียวนะครับผม
俺がスライムに見えるのか。
ไม่มีตู้อื่น โอเค ตรงนี้ก็น่าจะสอนอัปเกรดนะครับ เมื่อกี้เราได้ มา2ตัวนะครับ อ๋อ โอเค เข้าไป ปึ๊บ ก็เป็น 2 ดาว กับอีกจิตหนึ่ง เมื่อเราอัพไปเรื่อยๆนะครับ มันน่าจะขึ้นเป็นขั้น S นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี อ๋อ ไม่ใช่ตัวละครขั้น S นะ เป็นพลังโจมตีแล้วอะ ขั้น S อ๋อ โอเค ก็จะเหมือนอัพดาวไปเรื่อยๆครับ แล้วต่อไปก็ต้องใช้ ตัวเบนิมารุ2ดาว2ตัวนะเนี่ย อ๋อ ไม่จำเป็นนะครับ ตัวไหนก็ได้นะ ย่อยเข้าไปเลย เราไม่ใช้หรือว่าได้ซ้ำ เราไม่อยากปั้น ก็ย่อยเข้าไปได้ครับ อย่างผมอยากปั้นตัวนี้ก็ย่อยเข้าไปได้นะ ก็ โหอยากเก็บ ซูน่าไว้อะ ยังไม่อัพละกัน อ๋อ มี การรวมแบบเร่งด่วนด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยว
ほう、俺がスライムに見えるのか。ま、そうなんだけど。
กลับมาหน้าหลักก่อน มีล็อกอินครบ 7 วันนะครับ ได้ซีนอนระดับ S ไปเลยนะ แจกเยอะอยู่นะครับผม แบบรายเดือนก็มีนะฮะ
ほう、俺がスライムに見えるのか。
โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว
そうなんだけど。
เกม That Time I Got Reincarnated as a Slime ไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ